โรงเรียนบ้านหนองกุงน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ขอเสนอ การขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุขลงสู่ห้องเรียน โรงเรียนบ้านหนองกุงน้อยได้ดำเนินกิจกรรม เรียนดีมีความสุข สู่ห้องเรียน โดยมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง วางแผนและออกแบบกิจกรรมโดยกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมคุณภาพของผู้เรียน สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้และส่งเสริมสุขภาวะที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจของผู้เรียน ซึ่งกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการออกแบบกิจกรรมให้เหมาะสมกับผู้เรียนเช่น ใช้กิจกรรม Active Learning ผสมผสานเกมสื่อเทคโนโลยีและการทำกิจกรรมกลุ่ม ส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนและจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน สอง ดำเนินกิจกรรมในห้องเรียนและโรงเรียนโดยการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วม จัดสภาพแวดล้อมในชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ จัดกิจกรรมเสริมเพื่อความสุขและพัฒนาทักษะชีวิตเช่นกิจกรรมศิลปะดนตรีกีฬามีการแสดงของนักเรียนที่จัดขึ้นในโอกาสต่างๆเช่น วันเด็ก วันวิทยาศาสตร์ และวันภาษาไทยเป็นต้น สนับสนุนโภชนาการที่ดีผ่านอาหารกลางวัน จัดสภาพแวดล้อมโรงเรียนที่ปลอดภัยเช่นจัดแผนซ้อมหนีไฟและอพยพ จัดซ้อมแผนเผชิญเหตุ และติดตั้งกล้องวงจรปิดในจุดสำคัญเป็นต้น รวมทั้งดำเนินงานเพื่อให้โรงเรียนปลอดนักเรียนออกกลางคันหรือ School Zero Dropout สาม ติดตามและประเมินผลโดยการสังเกตผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนพฤติกรรมของนักเรียนในห้องเรียนและระหว่างทำกิจกรรม ใช้แบบสอบถามความพึงพอใจจากนักเรียนครูและผู้ปกครอง สี่ นำผลที่ได้มาปรับปรุงและพัฒนากิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จากผลการดำเนินงานตามกิจกรรม เรียนดีมีความสุข ส่งผลให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียน กล้าแสดงออก และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีขึ้น ครูมีความสุขกับการสอนมากขึ้น สามารถใช้เทคนิคการสอนที่มีประสิทธิภาพและสร้างบรรยากาศห้องเรียนที่ดี ผู้ปกครองเห็นพัฒนาการของบุตรหลานและมีส่วนร่วมในการเรียนรู้มากขึ้น ขอบคุณค่ะ